ท่านจะเห็นแล้วนะครับว่าการหนีข่าว ที่ติดลบมากๆของรัฐบาลอนุทิน ใช้วิธีการเข้าใจได้ทางเทคนิคทางการเมืองก็คือ มาแถลงข่าวอายัดทรัพย์ ของพวก ทุนเทาทั้งหลายก็คิดว่าจะเป็นบวก เสร็จแล้วมันติดลบครับ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า ปัญหาขณะนี้ ข่าวมันกำลังมาลุมมาตุ้มอนุทินว่า ไม่ใช่เรื่องแต่ไม่มีฝีมือเท่านั้น แต่กำลังเข้าไปพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ชนิดที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะเห็นต่อไปที่ผมจะให้ท่านดูนะครับ ท่านจะเห็นว่า เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเพิ่งมาพูดกัน ย้อนหลังกลับไปตอนที่ ปัญหาเรื่องการ ที่อเมริกาเขายึดทรัพย์ในเฉินจื้อ แล้วเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเขมรเป็น center ศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพวกสแกมเมอร์ทั้งหลาย จนกระทั่งมีการ ยึดทรัพย์ของในเฉินจื้อ ที่อยู่ในอังกฤษอยู่ในอเมริกา แล้วก็แบงก์ในยิมเลียก ที่เป็นประธานของ ธนาคาร BIC Cambodia Bank ที่ใกล้ชิดกับฮุนเซน ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงสัก2 เดือนที่แล้ว แม่ ท่านอนุทินก็ ออกข่าวบอก อนุทินอัดเซ็งกระบวยกล่าวหารวมหัวกันเนวินเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ <laughs> แล้วก็ลูกชายเนวินพอวันแรกที่เข้า กระทรวงก็บอกว่ามีพวกทุนเทามาติดต่อจะให้เงินเดือนละ40 ล้าน เพียงแต่ว่าเปิดทางให้ดำเนินการ ก็กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับหลบหน้าไปแล้วไอ้เจ้าลูกของ เนวินคุณชัยชนกชิดชอบ แล้ววันนี้ เรื่องราวของ อนุทินที่ประกาศยึดทรัพย์กลายเป็นเรื่องโป๊ะแตกครับ โป๊ะแตกเกิดปัญหากัน แล้วคนที่ ถูกยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์ขณะนี้นี่ผมใช้คำว่าอายัดทรัพย์นะครับในประเทศไทยนี่เพราะว่ายังไม่ได้พิสูจน์ ก็ยังไม่แน่เหมือนกันอาจจะหลุดก็ได้ เราจึงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการละครหรือเปล่า วันนี้ <coughs> ที่ผมมีภาพนี้มาให้ท่านดู เพื่อเตือนใจกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ภาพลักษณ์ของคุณอนุทินนั้น มันเน่าเละหมดแล้ว ถ้าวังยังจะอุ้มต่อไปนี่ ผมใช้ว่ามะรุมมะตุ้ม ถ้าเจ้ายังจะอุ้มหนูนี่มือจะเปื่อยนะครับเพราะมันเน่า ที่พูดนี้ไม่ได้ไกลเกินจริง ที่ผมใช้ภาพของท่านราชเลขา มาเป็นภาพใหญ่ ของ ข้อมูลที่ผมจะคุยกับท่าน ที่ทั้งคุณอนุทิน ที่เริ่มเปิดตัวเมื่อ2 เดือนก่อนก็บอก ท่านก็บอกว่าอันนี้มันท่านก็ด่าแบบ ใช้ภาษาที่แรงๆนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง แต่วันนี้ภาพมันออกมาหมดแล้วคุณวรภัคซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วย ก็ลาออกเมื่อ2 เดือนก่อน เพราะมันไปพัวพัน ทีนี้มันมาพัวพันกันถึง ในเบนสมิธ ก็พัวพันไปถึง เทามนัสนะสิคนนี้ ธรรมนัส มาลุมมาตุ้มกันหมด ในยิมเลียกในเฉินจื้อ วันนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะครับพวกนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยทั้งนั้น แต่ว่ามาปักหลักอยู่ในประเทศไทย นายเบนสมิธก็มามีเมีย เมืองไทย คนไทยครับ2 คนแล้ว คนแรกหย่าไปแล้ว ส่วนนายยิมเลียกที่เป็นประธาน แบงก์ แคนโบเดียแบงก์ที่ว่า BIC เนี่ยนะครับ อันนี้ ก็หนีแล้วเหมือนกันแต่ว่า ข่าวของ CSILA เนี่ยเขาก็เปิดเผยเบื้องหลัง ร่ำรวยมหาศาล และก็ เป็นคนที่ใกล้ชิดกับฮุนเซน ถูก แบ็คลิสต์อยู่ในอเมริกานี่นะฮะ ภาพที่เห็นนี่เป็นเครื่องบินส่วนตัวที่อยู่กับภรรยาไทยเอ้าหน้าตาสวยเอาใช้ได้พอสมควรทีเดียว ผมอยากให้ท่านดู CSILA เขาบอกว่า ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยก็แน่นอนนะครับมีสตังค์มากก็ต้องฟุ่มเฟือยอย่างนี้แหละ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม นี่ครับ นั่งรถ ราคาแพงๆใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย มีเครื่องบินส่วนตัว เอาละคุณผู้หญิงคนนี้ก็ ต้องติดลมไปด้วยแล้วล่ะนะครับติดลมไปด้วย ส่วนในยิมเล็กนี่ก็ตอนนี้ก็คงจะหนีกลับไปอยู่กัมพูชาแล้ว แต่ภาพเหล่านี้มันยังเป็นปัญหากันอีกว่า มันพัวพันก็ไปถึง ราชเลขา ในเจ้าเสแดงอภิรัตน์ แล้ววันนี้สถานการณ์ก็ยิ่งชัดว่าการอุ้มอนุทิน ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ที่วังมีบทบาทสำคัญ ผ่าน ท่านราชเลขาสถิตพงษ์ คงจำกันได้นะครับผมไม่ต้องเท้าความ ท่านคงทราบแล้ว ตั้งแต่มีข่าวคุณอนุทิน โทรศัพท์สายตรง ถึง ราชเลขาเพราะตอนนั้นยังไม่มีใครเชื่อมั่นว่าอนุทินจะตั้งรัฐบาลได้ แม้ว่ามีข่าวว่า พรรคส้มจะโหวตให้แต่ตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจ นะครับตอนแรกๆดังนั้นแผนการตั้งแต่ จับ ถอดถอน นายกอิง จับทักษิณ แล้วก็แสดงบทบาทของราชเลขา วันนี้ก็ยิ่งเห็นชัด วันที่5เนี่ยครับ ข่าววันที่5ทุกฉบับ ลงข่าววันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่9ซึ่ง เป็นวันสำคัญปกติตามประเพณีหรือแม้กระทั่ง ทุกปีมา แม้จะเปลี่ยนรัชกาลแล้วก็คือจะต้องมีการอภัยโทษ ให้แก่นักโทษทั้งหลาย ทุกคนก็นั่งเฝ้าจับตาดูว่าแล้ว5นี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ จะมีการอภัยโทษไหมทักษิณจะได้ออกจากคุกไหม เพราะใครก็มองหมดว่าการที่จับทักษิณเข้าคุกนั้น ก็เพื่อจะเปิดทางให้ อนุทินเป็นรัฐบาลได้และ ไปสู่การเลือกตั้ง ดังนั้นการจับทักษิณเข้าคุกแล้วก็ตามด้วยคำพิพากษายึดทรัพย์อีก เพื่อที่จะตัดทั้งกระแสตัดทั้งกระสุน เขาก็หวังกันว่า ให้จับตาดูวันที่5เมื่อวานนี้ว่าจะมีการอภัยโทษทักษิณไหมไม่มี แล้วแน่นอนที่สุดครับเมื่อไม่อภัยโทษให้ทักษิณ จะไปอภัยโทษให้นักโทษคนอื่นก็ไม่ได้ ดังนั้น วันที่5ที่ผ่านมานี้ไม่มีการอภัยโทษเลย ทุกคนเลยไม่ได้เลยหมดเลย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงว่าทักษิณร้องเพลง3เพลงในคุกอะไรนะครับผมไม่ได้เอามารายงานท่านหรอก ข่าววันเมื่อวานนี้ทั้งหมดครับ ผมเอามาเฉพาะของโพสต์ไทยโพสต์ขวาจัดนี่รำลึกถึงพ่อหลวงร.9ไม่มีการอภัยโทษ ดังนั้นข่าวเรื่องของ ทุนเทาเบนสมิธ ความใกล้ชิดของอดีต รองราชเลขาอภิรัชต์คงสมพงษ์พลเอกอภิรัชต์ในวันที่เป็น ผู้บัญชาการทหารบก ก็ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นถึงรองราชเลขาและเป็นผู้จัดการ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในเวลานั้น อัน ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงของการรัฐประหารของไอ้ยุทธก็ตั้งให้ เสแดงที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองสลากด้วย แล้วก็ความใกล้ชิด กับเบนสมิธ มันถึงได้กลายมาเป็น อีกประเด็นหนึ่ง และถ้าเราดูเหตุการณ์จากภาคใต้ที่ทำความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนมากคือเรื่องอุทกภัยนี้ ไทยโพสต์ก็สรุปข่าวว่า นี่สรุปข่าวเมื่อวันที่ 5 นะฮะ รัฐบาลอนุทินอ่อนหัดโครงสร้างล้าหลัง ฉุด เชื่อมั่นอนุทินภูมิใจไทยจมดิ่งกับน้ำท่วม เสร็จแล้วหนีจากน้ำท่วมก็มา แก้ปัญหาสร้างภาพใหม่ด้วยการ อายัดทรัพย์ทุนเทาก็ถูกเปิดโปงอีกภาพหลุดออกมาอีก นะครับ เจอ อนุทินยอมรับว่าเจอกับ นายเบนสมิธนี่ อย่างน้อย 5-6 ครั้งครับแต่บอกไม่มีความสนิทสนม ไอ้เจ้าเสแดงก็บอกไม่สนิทสนม เขาบอกไม่สนิทยังไงอะ ภาพมันฟ้องไปกอดคอเขานี่ แล้วก็ มีภาพมากมายอีกหลายภาพที่หลุดออกมา วันแต่งงานลูกสาวของเสแดง เบนสมิธก็มาครับก็มาถ่ายรูปรวมกัน จนกระทั่งวันนี้ข้อสรุปทั้งหมด จากเหตุการณ์2 วันที่ผ่านมา ต่อเชื่อมกับเรื่องน้ำท่วม อาจารย์ปวินบอกอนุทินร่วมเฟรมกับเบนสมิธนี่คือวิกฤตความชอบธรรมของนายก รัฐมนตรีประเทศนี้ มันน่าจะจบข่าวแล้วเอาล่ะ ภาพต่างๆที่ท่านเห็นมา เรามาดูเรื่องของ การแก้น้ำท่วม คุณอนุทินก็ใช้วิธีการโหนวังเป็นหลัก ในหลวงท่านจะทรงทราบหรือไม่หรือว่าพระองค์ท่านจะ มีพระราชดำริยังไงอันนี้เราก็สุดที่จะประมาณการได้เพราะพระองค์ท่านทรงนิ่งอยู่ทั้งนั้นเราไม่สามารถจะประเมินได้หมด แต่การโหนวังของคุณอนุทินและรัฐบาล คุณอนุทินเนี่ย มันทำจนกระทั่งชาวบ้านเดือดร้อนครับ นั่นก็คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่จังหวัดสงขลานะ มีภาคใต้นี่9จังหวัดครับ มีคนตายทุกจังหวัด มีความเสียหายทุกจังหวัด แล้วขณะนี้เนี่ย ข่าวมันโฟกัสอยู่ที่สงขลาสงขลาสงขลา คนอยุธยาน้ำยังท่วมอยู่เลยครับวันนี้ ยังเดือดร้อนอยู่อาจจะไม่ได้คนอาจจะไม่ได้ตายหรืออาจจะมีตกน้ำตายบ้างอะไรบ้างไม่ทราบเนี่ยนะครับแต่ว่าความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมเนี่ย ข่าวไปโฟกัสที่สงขลา ด้วยเจตนาอะไรบางอย่างเพราะว่าสงขลาคือบ้านเกิด ของราชินีนุ้ย ส่วนราชินีนุ้ยจะออก ปากหรือไม่นี่อันนี้เราไม่ทราบแต่คุณอนุทินให้ความสำคัญกับสงขลาเป็นหลัก การให้ความสำคัญนี้ก็เสมือนหนึ่งว่า เป็นบ้านเกิดของท่านราชิของสมเด็จพระราชินี ด้วยการที่ ช่วยเหลือทุกอย่าง เต็มที่ที่นี่แต่ก็รับมือไม่ไหวด้วยวิธีการบริหารจัดการที่ห่วยแตก จุดประเด็นที่เห็นชัดก็คือ คนที่ตายที่สงขลา จากน้ำท่วมจะได้รับเงิน2 ล้านบาท แต่จังหวัดอื่นไม่เกี่ยวนะไม่ให้ครับ นี่คือข่าวของสำนัก นายกรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีคุณรัฐมนตรีภราดรปริศนานันทกุล เป็นข่าวบอกว่าเยียวยาศพละ2 ล้านบาทเฉพาะแค่สงขลาครับ คิดเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ ถ้าจะบอกอ้าวเพราะประกาศพระราชฉุกเฉินพรกฉุกเฉินที่นี่เท่านั้น ดังนั้น อ๋อเป็นเพราะพรกฉุกเฉินเลยได้ศพละ2 ล้าน แล้วถ้าจังหวัดอื่นไม่มีพรกฉุกเฉิน ไม่ได้2 ล้านอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์นี้ จึงเกิดข่าวลือกันลืมไปหมด และวันนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะ การแก้ปัญหาอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ข่าวทีวีก็ออกนะครับ ปรากฏว่าข่าวทีวีออกข่าว เรื่องของ ศพละ2 ล้านนี้ ว่าน่าจะไม่มีความชอบธรรม และนี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า เกิด ข่าวลือกันไปทั่วหมดว่าเป็นเพราะ เรื่องของ บ้านเกิดราชินีประชาชนทุกคนก็เลย เอาละครับได้รับผลดีในศพตัว2 ล้านเอาเถอะครับมันไม่ใช่หมายความว่ามากนะครับ แต่ขณะนี้ในแง่ของการเปรียบเทียบก็คือ รัฐบาลอนุทินพยายามส่งสัญญาณทุกอย่างทั้งทางตรงและทางอ้อม จนกระทั่งมีคนมองว่าเป็นเพราะเป็นบ้านเกิดราชินี ก็เลยพยายามจะดูแลพิเศษให้ ส่วนจะไม่มีข่าวเรื่องครอบครัวของสมเด็จพระราชินีเดือดร้อนหรือเปล่าอันนี้ ไม่มีข่าวแต่ก็มีข่าวลือว่าน่าจะมีการช่วยเหลือเป็นพิเศษโดยไม่ออกข่าวเกี่ยวกับครอบครัวของ คุณแม่ของราชินีก็อยู่ที่นี่คือนางจังเฮียงแซ่ตั้ง แต่ปรากฏว่าเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นไปบอกอ้าวแล้วจังหวัดอื่นล่ะ ใน ข่าวของเนชั่นยุคนชนข่าวก็ออกอึกทึกคึกโคม นะครับบอกว่า ทำอย่างนี้ได้อย่างไร แล้วคนอื่นจังหวัดอื่นทำไมไม่ได้รับสิทธิเดียวกัน ก็เลยเกิดการพลิกลิ้นใหม่ รัฐบาลอนุทินพลิกลิ้นใหม่ ตกลงแจกให้ ทุก จังหวัดครับในภาคใต้ มีปัญหาต่อไปอีกเป็น ผลพวงจากหาดใหญ่นะ ได้ศพละ2 ล้าน ทั้งนี้ทางเหนือเรียกร้องอีกสิครับอ้าวแล้วที่เขาตายในเวลาของรัฐบาลอนุทินที่เข้ามานี่จะว่ายังไงนะ นี่ครับ ผมถึงบอกว่าการโหนวังแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องคิดนั้นมันเกิดผลกระทบไปทั่ว เอาละครับนี่ก็เป็นรูปธรรมหนึ่งที่ผมมารายงานให้ท่านทราบว่ามันเกิดขึ้นเช่นนี้ เรามาดูว่าผลงานของคุณอนุทิน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย ที่เข้ามาดำเนินการ หลังจากได้รับการโหวตให้ เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยการใช้บารมี ที่กล่าวอ้างถึงวังโดยผ่านท่าน สถิตพงษ์สุวิมล ปรากฏว่าหลังจากนั้น เริ่มต้นก็ดูฟอร์มสด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาเจอปัญหาทีละขั้นทีละขั้น เริ่มจากข่าวอะไรครับ ก็เริ่มจากข่าว การจัดตั้งรัฐบาล นะครับที่ใช้สิทธิพิเศษ มีการโทรศัพท์ถึงราชเลขาโดยตรง แล้วก็เพื่อความมั่นใจก็ให้ คุณธรรมนัส ได้คุยกับท่านราชเลขานี่เป็นข่าวที่เรารายงานมาแล้ว แล้วต่อมาก็ คุณอนุทินก็ สร้างผลงาน ด้วยการ ไปลงนามกับอเมริกาเรื่องแร่หายากเซ็น MOU กันเรียบร้อยที่กัวลาลัมเปอร์โดยไม่ได้บอกเล่า90กับใครเลย แม้แต่คณะรัฐมนตรีก็ไม่บอก ทั้งที่มีเวลา แล้วการเตรียมที่จะเซ็นนั้นมันก็ต้องมีการเตรียมเอกสารแต่ก็ไม่แพร่งพรายไม่บอกไปเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมา คนเขามองว่านี่เป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกมีการลงนามสันติภาพกัน กับ คุณ ฮุนมาเน็ต จนกระทั่งคุณวีระบอกว่าการที่ลงนามสันติภาพนั้นเนี่ย ทำให้ข้อตกลงต่างๆนั้นทำให้เสียพื้นที่หนองจานและไม่สามารถจะขับไล่ออกได้ คุณวีระก็ประกาศว่าจะต้องขับไล่ ตั้งเงื่อนไขไว้ตั้งแต่วันที่10ตุลาแล้วก็มาเป็นเดือนพฤศจิกา สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งสรุปว่าบ้านหนองจานก็ ที่เขมรอพยพเข้ามาอยู่ตั้งแต่สงครามไม่ยอมออกจนกระทั่งเกิดการปะทะกันก็ จบแล้วไม่มีทางขับไล่ออกไปได้ แล้วต่อมาก็เกิดการเหยียบกับระเบิดคุณอนุทินก็แสดงบทอย่างรุนแรงที่สุดบอกว่า ให้ฉีก สัญญาสันติภาพ กับเขมร ไม่ต้องสนใจแล้ว ปฏิเสธ นะครับ ปฏิเสธว่า กับอเมริกาที่เซ็นลงนามไว้ต่อหน้าทรัมป์ก็ไม่สนใจจนกระทั่งเกิดปัญหา มีคนถามบอกตกลงจะรบจริงหรือเปล่า หลายคนก็เชียร์ ผมก็เคยบอกแล้วว่า ตั้งคำถามไว้แล้วว่าตกลงจะรบกี่โมงกับเขมร ซึ่งผมดูแล้วคือไม่มีรบแล้วครับ สุดท้ายก็บอกว่า กองทัพพร้อมหมด แล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งงบประมาณอีกครับซื้ออาวุธอีก ในที่สุด พอตามเสด็จไปเมืองจีนกลับมาก็ทำเฉยๆไม่พูดเรื่องนี้แล้ว แล้วก็มาเจอเรื่องของน้ำท่วม มาเจอเรื่องของสแกมเมอร์ ทุนเทาที่เป็นปัญหาอยู่ เห็นกันชัดเจนว่า วันนี้วันที่5ก็ไม่มีการอภัยโทษทักษิณ จับทักษิณเข้าคุกเพื่อเป้าหมายอะไรก็ยิ่งเห็นชัด น้ำท่วมราชเลขาลงมาช่วยก็ยิ่งเห็นชัด ปิดท้ายรายการวันนี้ การทุจริต เล่นพรรคเล่นพวกงานซีเกม งานซีเกมกลายเป็นซีเกมแล้ว คือตายแล้วภาษาจีนก็ซีก็ตายแล้ว ปรากฏว่าใครวิจารณ์เรื่องงานซีเกมก็จะดำเนินคดีเขาอีกนะครับนี่เป็นข่าวบอกว่า จอจะดำเนินคดีกับคนที่ ติชมปมการจัดแข่งซีเกม เรื่องงานซีเกมขณะนี้ก็กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งครับ ที่กำลังเกิดเรื่องราวขึ้นมา มีการ ให้เหตุผลบอกว่า งานซีเกมนี้ จัดงานได้ห่วยมาก ผมให้ท่านดูนี่ครับ ข่าวเรื่องซีเกมวันนี้ กลายเป็นข่าว ว่า รัฐบาล นายกอิงเนี่ยเขาก็เตรียมงานไว้แล้ว แล้วคุณอนุทินเข้ามา มันมีการรับเหมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ พอคุณอนุทินเข้ามาก็ตั้ง รัฐมนตรีกีฬาใหม่ครับ นี่ รัฐมนตรีกีฬาใหม่ก็คือคุณ รู้สึกว่าจะคุณสส จากแปดริ้วลูกของคุณอิทธิ น่าจะเป็นคุณชื่ออะไรเนี่ย คุณวรากรหรืออะไรเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าหลานชายผมนี่ ปรากฏว่าขณะนี้วิจารณ์กันแซดหมดว่าเกิดปัญหา เนื่องจากว่า เปลี่ยนผู้รับเหมาใหม่หมดเลยทิ้งงานเก่าเอาคนใหม่มาทำงานที่ภาพออกมานี่เขายกตัวอย่างอันเดียวนะ เรื่องของงานประชาสัมพันธ์ ว่า8 ล้านนี่ใช้ AI ทำภาพไม่ได้จัดทำอะไรเลยครับ วิจารณ์แซดภาพง่อยซีเกมงบ8 ล้าน ตัวภาษาอังกฤษก็เขียนผิด ภาพAI ก็จับได้ เขาก็ว่าห่วยแตกกันเนี่ยนะ ปัญหาวันนี้ ผมถึงบอกว่า สภาพการของคุณอนุทิน อันนี้ผมไม่ต้องตัดสินเองนะให้ประชาชนมองกันแล้วกัน ถ้าไปสู่การเลือกตั้ง แล้วยังจะใช้วิธีการอุ้ม อนุทินให้มาเป็นรัฐบาลใหม่อีก ภาพลักษณ์ของวัง กับทหารก็เห็นชัดว่าสนับสนุนอนุทิน แล้วได้ จากการเลือกตั้งเรายังไม่รู้ว่าตอนที่เลือกตั้งเนี่ย จะมีการช่วยโดยองค์กรอิสระกกต.ปปช.รับเรื่องร้องเรียนจัดการยุบพรรคอะไรต่อมีอะไรจนกระทั่ง เอาอนุทินมาเป็นนายกอีกแต่วันนี้เห็นแล้วก็คือหักแข้งหักขาพรรคเพื่อไทยหมดแล้ว การภาพของทักษิณ นะครับเรื่องการอภัยโทษอย่างที่ผมกราบเรียนท่านเนี่ยเสร็จแล้วก็เหลือแต่ พรรคส้มเท่านั้นล่ะ ก็จะถูกดำเนินคดีอีกเหมือนกันตามที่เขาประเมินนะครับว่า44คนเนี่ย ที่เป็นสสทั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์จากการวินิจฉัยอาจจะเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้ง หรืออยู่ระหว่างเลือกตั้งอันนี้ก็ ดูกันต่อไปนั่นก็คือหักแข้งหักขาทั้งสองพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่ผมเรียกอย่างนี้เนี่ยเพราะผมยังมองว่า ทั้งสองพรรคนี้ยังเป็นพลังสำคัญทางสังคม ส่วนใครไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเพราะรักพรรคส้ม ก็ ลองคิดใหม่ใครที่บอกว่า รักเพื่อไทยแล้วไม่เอาพรรคส้มก็ไม่เป็นไรครับ แต่ ในทางมองภาพรวมของพลังพัฒนาการของสังคมเนี่ย ทั้งสองพรรคนี้เป็นเป้าหมายของอำนาจเผด็จการเต็มที่ที่เขาจะจัดการ ส่วนว่าเขาจะจัดเขาจะไม่ไว้วางใจพรรคอันไหนหนักกว่ากัน อันนี้ดูกันอีกทีหนึ่ง ภาพลักษณ์ถ้าอนุทิน ตอนที่เลือกตั้งแล้วได้มาจากกลโกงนี้ อะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนครับเมื่อกลโกง เกิดขึ้นในการเลือกตั้งอนุทินได้รับชัยชนะที่หนึ่งหลังจากซื้อลอตเตอรี่หมดแผงสสก็งูเห่าก็ไหลเข้ามา อนาคตไม่ไกลครับ วิกฤตมันไม่ได้จบเท่านี้ และภาวะการเน่าใน ของ พรรคการเมืองที่ มีการใช้เงินอย่างสูงมาก จนคนเชื่อว่าได้เงินจากสแกมเมอร์ จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายพวกนี้ และคนก็เชื่อว่าการจัดการกับ การอายัดทรัพย์วันนี้น่าจะเป็นดราม่า แสดงบทลิเกให้ดูเท่านั้นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีก แค่งานซีเกมอย่างเดียวก็เปลี่ยนผู้รับเหมาทันที เอา เส้นสายของพรรค กล้าทำมาจัดการก็ถูกวิจารณ์ด่ากันขมไปหมดท่านยังจะเห็นข่าวนี้อีกต่อไปในการจัดงานซีเกม ผมถึงบอกว่า ถ้าวังยังจะอุ้มต่อไปนี่ แม้ว่าวันนี้ในวังอาจจะบอกไม่ได้อุ้มแต่ภาพลักษณ์ที่มันออกมาโดยเฉพาะผ่านราชเลขาและ องคาพยพอื่นๆเนี่ย มันบอก ถ้าภาพนี้ยังไม่ตัดให้ขาด จากพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับ ข้อครหานินทามันจะหนักขึ้น ผมถึงได้กราบเรียนท่านว่า นี่ยังไงอะ มันลุมมาตุ้ม เข้ามา จนกระทั่ง การอุ้มอนุทินนั้นจะเกิดปัญหา เน่าแหละครับ มันลุมมาตุ้มถ้าเจ้าอุ้มหนู มือจะเปื่อย ผมถึงบอกว่าท่านลองช่วยกันพิจารณาคำถามนี้ครับ หนูหนีข่าวอ่วมน้ำท่วมหาดใหญ่ทำโชว์ไล่จับทุนเทาแต่รูปหนูคู่ทุนเทาว่อน จะยิ่งพังกว่าเดิมไหม ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แม้ว่าภาพเละเทะอย่างนี้แล้วยังจะอุ้มกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นครับ นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ